สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุกบ้าน 25 ล้านโอ๊ตอึ้งราคาบันไดใครจะรู้เผือกตลกพันล้านเหลือเงินหลักร้อยเผือกพงศธรกับฟรอยด์ ณัฐพงษ์จับคู่เป็นพิธีกรในเคหสถานบานปลายทางช่องวันเพลกราวเกริ่นเข้าสู่การบุกบ้านราคา 25 ล้านของโอ๊ต ปราโมทย์เล่นแบบสุดจนโอ๊ตถึงกับแซวหนุ่มเผือกว่านี่คืออาการของคนร้อนเงินที่เห็นได้ชัดเมื่อก่อนไม่มีเล่นอะไรขนาดนี้ตำครกยกขากางเกงขนาดนี้ตอนนี้เป็นเรื่องของเงินเปลี่ยนแปลงคนเงินมันทำให้คนทำได้ทุกอย่างหนุ่มเผือกรีบบอกเลยว่าทั้งผ่อนบ้านทั้งต่อเติมทั้งลูกมันเคยมีวันที่ผมเหลือเงินในบัญชีหลักร้อยต้นๆโอ๊ตถึงก็บอกว่าใครจะรู้เผือกพงศธรตลกพันล้านเหลือเงินในบัญชีหลักร้อยฟรอยบอกให้สลับหนุ่มเผือกมาเป็นแขกรับเชิญเพราะชีวิตน่าสงสารมาเป็นแขกรับเชิญดีกว่าก่อนจะเผยเรื่องราวของเจ้าพ่อแห่งความบานปลายโอ๊ต ปราโมทย์ซื้อบ้านเปล่ามา2หลัง 17.8 ล้านแต่จบที่ราคา 25 ล้านบาทเห็นบ้าน3ชั้นเลยสั่งทุบหมดเลยไม่คิดว่าจะบานปลายขนาดนี้คิดว่าทุบไม่เท่าไหร่ทำใหม่ก็3ล้านแต่จบไปที่ 8.5 ล้านพาไปดูความบานปลายของบ้านและออฟฟิศอาทิชั้นล่างพื้นไม้สักหลักแสนแต่ก็สมเหตุสมผลบานปลายจุดแรกคือทีวีจอยักษ์มาก 500,000 ก่อนจะพาไปดูบันไดราคา1ล้านบาททำด้วยเหล็กเป็นกล่องเหล็กส่วนโต๊ะทำงานราคา 70,000 บาทโอ๊ตบอกเองเลยว่าจริงๆไม่ต้องมีก็ได้ส่วนโซนบ้านแค่ตู้รองเท้า 400,000 บาทห้องน้ำราคาเป็นล้านอย่างชักโครก 160,000 บาทแถมหนุ่มโอ๊ตสะสมงานอาร์ตรูปเลอมูลค่า3รูปราคาร่วม 700,000 บาทและรูปล่าสุดยังไม่ได้แกะห่อเลยราคา 250,000 บาทนอกจากนี้หนุ่มโอ๊ตยังสร้างบ้านที่หัวหินเสร็จแล้วบ้านที่บางบัวทองอีกหลังถามว่าเรียนรู้จากความบานปลายบ้านนี้ไปดูแลบ้านอื่นยังไงโอ๊ตบอกเลยว่าไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยไม่ต้องห่วงแต่เรียนรู้ว่าดิวกับช่างว่าเราต้องการอะไรพอมาอยู่จะรู้จริงๆว่าอันไหนใช้ได้จริงอันไหนใช้ไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ